มดตัวนิดนิดถึงเป็นมดตัวน้อยน้อยแต่ว่าลิ้นมันมีไม่น้อยถึงจะเป็นมดน้อยนิดมดตัวน้อยน้อยถึงจะเป็นมดตัวนิดนิดแต่ว่ามดนั้นก็มีฤทธิ์ถึงมดตัวนิดแต่ฤทธิ์ไม่น้อยนะ มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดู เร็วๆไปกันหน่อย เอ้า ไปทำงานกันหน่อยอยู่
ฉันเป็นมดขยัน ฉันก็เป็นมดขยันเฮ้ย พอพอ
อ้าว
พอแล้วเราไม่ได้มาออกคอนเสิร์ต
อ่า
อ้าว
โอ้กำลังมันเลยนะเนี่ย
อืม
ออกคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ได้ออกเรา มาเป็นพิธีกร
พิธีเอ๊ะ
ฮะ
ยังไงกัน
พิธีกรนะ
อ๋อเหรอพิธีกรใช่ไหมพิธีกรโอเค
เออเออ คุ้นเคยกับคอนเสิร์ตสนานเฮ้ย มันใครอะ อมยิ้มอยู่ด้วยเห็นไหม
อ้าว
คน
ก็คนดูสิ
น้อง
เราทำไงเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ๆอ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเก่งแว่นดำครับ
ผมหนุ่มแว่นดำครับ
ผมพี่โอ๊คแว่นไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ
อ้าว
อ้าว
ก็แว่นเขียวๆนี่ไงครับ
โธ่ แล้วคิดว่าอะไร
แว่นดำไปเถอะพี่โอ๊ค
แว่นดำแหละ
แว่นดำฮะ
แว่นดำครับแว่นดำ
เออ
ผมพี่โอ๊คแว่นเขียวครับ
เอ๊ะพวกบอกว่าแว่นดำแว่นดำแล้วแว่นเขียวอีก
เอ๊ยยังไง
ผมพี่โอ๊คแว่นดำครับ
อืม
อ่า
แล้ววันนี้ น้องๆเขานั่งดูเราอยู่
วันนี้ วันนี้น้องๆเขานั่งดูเราอยู่
ใช่
แล้ววันนี้เราก็ต้องนั่งดูน้องๆด้วยใช่ไหม
เนี่ยยืนอย่างนี้เดี๋ยวเสียเปรียบน้องๆเมื่อยตายเลย
ใช่เราต้องนั่งด้วยโอ้ยไม่ไหวเลย
อ้าว พี่โอ๊คไม่นั่งเหรอ
ที่เต็มครับ
อ้าวนั่งสิ
อ๋อ เออเต็มเลย
เต็มก็ได้
ผมกันเดียว
ไม่อยากเบียดไม่อยากเบียดเอ๊ะจะเห็นแก่ตัวไปไหมเนี่ย
ไม่อยากเบียดเลยครับ
เราไม่ว่ากันนะ
เอาละครับ เอาละครับ
น้องๆรู้ไหมครับว่านี่คือวิดีโอม้วนห้า
วิดีโอรายเดือน
อ๋อ
ม้วนที่ห้านะครับ
พี่แก่งพูดผิดครับวี
ชื่อ
วิดีโอรายเดือนม้วนที่ห้า
ชื่อชุดว่า
เพื่อนที่แสนดีครับ
ดีที่แสนเพื่อนครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เพื่อนที่แสนดี
เพื่อนที่แสนดีนะครับ
เอ่อ เพื่อนที่แสนดีเป็นยังไงพี่หนุ่ม
อ้าว อ้าว จะไปรู้ไหม ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
เอ๊ะ
งั้นก็ให้น้องชมเลยดีกว่าโอเคครับ
อ่าดูชมเลย
เธอกับฉันเรานั้น เป็นเพื่อนกัน เราสองคนยังมีเพื่อนอีกมากมายโน่นก็เพื่อน นี่ก็เพื่อนนั่นก็ใช่ เรามีเพื่อนมากมาย เพื่อนเราก็แสนดี เพื่อนคอยเป็นห่วงกัน แบ่งปันเพื่อนเรามีน้ำใจ เราต่างคนต่างรู้ใจ รักและห่วงใย นี่แหละเพื่อนที่แสนดี นี่แหละเพื่อนที่แสนดี
สามหนึ่งสอง สามสี่หยุดอ้าวเพชรมาเล่นด้วยกันสิ เล่นเล่นแต่ขอกินขนมก่อนนะ อ่ะแบ่งให้
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า แพ้อร่อยเนอะ พี่พี่ไปกินที่สนามเอาไหม ไป บ๊อบนุหนึ่งมากินด้วยกันสิ เร็ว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 นะ ขอบคุณนะแพร อ่ะตุ๊กตาเก๋จอยมากินด้วยกันสิ เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว ขอบใจจ้า อ่าจ้าขอบใจจ้า อ่าขอบใจจ้าเพชรใจดีจังเลยส่งมาให้เพชรหน่อยสิ ขอบคุณครับ เอ๊ อร่อยเนาะ
เพื่อนที่แสนดี
ดีที่แสนเพื่อน
เพื่อนที่แสนดีผึ้งน้อยโชว์วิดีโอรายเดือนม้วนที่ห้า มีเพื่อนๆมากมายที่จะมาพบกับน้องๆเช่นเพื่อนร่วมชายคา
เพื่อนร่วมชายคา
เพื่อนผู้ให้
เพื่อนผู้ให้
เพื่อนผู้ใจดี
เพื่อนผู้ใจเอาไป
เพื่อน
พอแล้วพี่เก่ง บอกอะไรเขาหมด
อืม
บอกน้องเขาหมดเลยนะพี่เก่ง แล้วเดี๋ยวน้องๆเขาก็รู้หมดสิครับว่าในม้วนนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างจริงไหมครับ
จริงครับใช่
น้องๆก็จะไม่ตื่นเต้น
ใช่ฮะ
ตกลงให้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 พี่เก่งปิดไว้ก่อน
แม่นแล้ว
ไม่แล้ว
อืม งั้นให้น้องๆเขาชมเลยไหมครับและเดี๋ยวกลับมาพบกับพี่ๆแก๊งแว่นดำใหม่ครับ
นะดูแล้วท่าทางน้องก็อยากชมมากแล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวมาเอ้ยไม่เอาละ
ครับผม
พอแล้วพี่เก่งไม่เอาละไม่เอาละเปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจหนุ่มเปลี่ยนใจละ
เป็นใจนะ
หนุ่มว่านะครับให้น้องๆเนี่ย เขาเปลี่ยนบรรยากาศมาชมพวกเราคุยกันดีกว่า
โอ้
จริง
ย
ดีครับ
ไหมครับให้น้องๆเขาชมจนเบื่อไปเลยเนาะ
ดี ดีฮะ
ไม่ดีไม่ดี
อ่าทำไมฮะ
เราต้องเป็นพี่ที่แสนดีสำหรับน้องๆอืม
พี่ที่แสนดี
อืม
มีอะไรก็ต้องให้น้องๆเขาดู
ให้น้องๆเขาดู
อืมพี่เก่งว่านะครับน้องๆเนี่ยเมื่อดูวิดีโอรายเดือนวันนี้จบนะครับพี่เก่งว่าน้องๆต้องร้องเพลงเพื่อนที่แสนดีได้แน่ๆเลย
ฮะ
ค้านครับ
ทำไมครับ
ร้องไม่ได้ฮะ
อ่าพี่โอ๊คพี่โอ๊คอย่าดูถูกน้องอย่างนั้นสิครับน้องเนี่ยเขาหัวดีนะครับ
ใช่ครับเผลอๆอาจจะฟังแค่เที่ยวเดียวร้องได้เลยก็ได้
ไม่มีทางครับพี่เก่งยังไงน้องก็ร้องไม่ได้ครับ
เออเอาไงดี
อ้าว เอาไงเนี่ยเออพี่หนุ่มจะเข้าข้างใครเข้าข้างพี่โอหรือเข้าข้างน้องๆ
พี่หนุ่มนะครับเพื่อความยุติธรรมพี่หนุ่มเข้าพี่โอ๊ค
เข้าข้างพี่โอ๊ค
เฮ้ยไม่เอาเข้าข้างน้องๆดีกว่า
อืมพี่เก่งเข้าข้างพี่โอ๊คครับ
เฮ้ย พี่เก่งเข้าข้างน้องๆครับเข้าข้างน้องๆนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วอืมจะทำไงดีครับ จะทำไงให้น้องๆเขาร้องได้ดี
ทำอย่างนี้ไงครับ
ทำไงครับ
ให้น้องๆเขาฟังกันเลยครับ
เธอกับฉันเรานั้นเป็นเพื่อนกัน เราสองคนยังมีเพื่อนอีกมากมายโน่นก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนนั่นก็ใช่ เรามีเพื่อนมากมาย เพื่อนเราก็แสนดี เพื่อนคอยเป็นห่วงกัน แบ่งปันเพื่อนเรามีน้ำใจ เราต่างคนต่างรู้ใจ รักและห่วงใย นี่แหละเพื่อนที่แสนดี นี่แหละเพื่อนที่แสนดี
ขอโทษครับ ขอโทษครับ เป็นไรบ้างไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ใจจริงๆนะครับ ครับ ขอโทษนะครับ ครับครับ ผมต้องไปก่อนนะครับ ครับ ผมจะมาแล้วครับ ครับ
ขอโทษครับขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ ผมไม่เป็นไรจริงๆนะครับ
ครับ
ครับครับ โอ้ยขอโทษครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับเป็นไรบ้างครับเป็นไรครับเจ็บเจ็บเจ็บตรงไหนบ้างครับ
ครับครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เจ็บครับ ขอโทษ
เจ็บ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษ ไม่เป็นไรครับ ผมทนได้
แม่คะหนูเอาน้ำไม่เทนะคะ
ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมทนได้
เพื่อนที่ดีก็ต้องให้อภัยกันนะครับ